ภูเขา เห็นภูเขาไหมเด็กๆ เห็นไหมเห็นภูเขาไหมลูก
เห็น
เห็นพี่ลูกแก้วเห็นพี่เตชินเห็นไหม
ลูกเจ้าอยากไปภูเขาตังลูกเจ้าอยากไปขึ้นภูเขา
หรอ
ก็ได
หรอ
ก็แม่จิ
เอาวันนี้เราจะไปหาอะไรนะเราจะไปตามหาอะไรนะ
ไข่ไดโนเสาร์
โอ้ไข่ไดโนเสาร์ ไปเลยไหมนี่
ไป
เอาไปเลยไป หาไข่ไดโนเสาร์เลย อย่าพึ่งนะถ้า ครับ
เดี๋ยวดูแล้ว
ไหน ใช่เหรอ ไหนไหนไหน
พี่เจดูแล้ว
ไหนพี่เตเจอตรงไหน
ไม่มี
ไม่มีเอ้าไม่มีก็ไปหาที่อื่น
ไหนพี่เจดู
ครับ ไหนเจอตรงไหนพี่เต เฮ้ยมายายไม่เห็น
ตัวเดียว
เหรอเจอแล้วเหรอลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้ยายไปก่อนนะ
ตัวเดียว
ครับมีอะไรมั่ง เจออะไรมั่งลูกระวังตาระวังตาด้วย โอ้เจอไข่ไดโนเสาร์จริงๆมันมีอะไรอีกไหมมีกี่ไข่ลูก มีกี่ไข่
มีของมัน
เจอช้างด้วยเลยไหนมีช้องไข่เหรอมีช้องไข่ ไหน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  ไหนช้างนะลูกไหนช้างอ่ะโอ้ นี่เหรอช้าง
เสือ
ไหนเสืออยู่ไหนเสือ เสืออยู่ไหน เอานี่ไงเสือ อุ้ยเสือเสือหลบ พี่ลูกแก้วเลย ไปดูซิแล้วไปดูกันว่ามันไข่ลูกไหนที่มันมีลูกอยู่ ไป เอาลองแกะดูซิมีลูกไหมมีลูกไดโนเสาร์อยู่ไหม แกะได้ไหมลูก
แกะไม่ได้
ลองแกะออกดีๆ
ลูกเจ้าตั้งแต่ไม่ได้
เอามีลูกมันไหมลูก
นี่
มีเหรอ ว้าวไหนไหนดูก่อนดูก่อนดูก่อนจะแย่งกัน ไหนไหนดูพี่เตน่ะดูสิ ตัวเล็กไหม ว้ายมีไข่อะไรมีไข่มันมีลูกจริงๆ อันใหญ่มีลูกไหมลูกอันใหญ่ไม่มีลูก อันใหญ่แสดงว่ามันออกไปแล้วเนาะ มีช้างกับเสือด้วย
อันนี้ออกไปเยอะ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ พี่เตชิน
ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย